ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าย่าจะพาทุกคนมารู้จักกับคล้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคล้ารุ่งโรจน์ดูสิคะ ดูความสวยงามของน้องนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ไปค่ะ มารู้จักต้นคล้ากันอย่างคร่าวๆก่อนนะคะ ต้นคล้าเป็นไม้เนื้ออ่อน มีอายุหลายปี ความสูง หนึ่งถึงสี่ เมตรนะคะ มีทั้งลำต้นตรงและไม้เลื้อย ที่มีหัวหรือเงาใต้ดิน แตกใบเป็นพุ่ม ออกเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกัน ต้นคล้าไม้มงคล มีความหมายว่า คุ้มครอง และแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ คล้ารุ่งโรจน์หมายถึงมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คล้ารุ่งโรจน์เวลาเราจับที่ใบนะคะ ใบจะนุ่มเหมือนกำมะหยี่ ใบมีลวดลายคล้ายเสือค่ะ ต้นคล้าจะแตกเป็นกอนะคะ ลำต้นและกิ่งกลมแข็ง สีเขียวมีแต้มสีต่างๆอย่างนี้นะคะ อย่างในรูปจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล ก็ทำให้ลวดลายเขาแตกต่างไปแต่ละชนิดนะคะ ด้านหลังของใบคล้ารุ่งโรจน์จะเป็นสีม่วงอมเขียวค่ะ ดังในรูปนะคะ แผ่นหลังจะสวยงามมากค่ะ ต้นคล้าขยายพันธุ์โดยใช้หัว ใช้เงาหรือใช้หน่อ ในการนำไปปลูกใหม่นะคะประโยชน์ของคล้า คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นคล้าไว้ประจำบ้าน จะช่วยคุ้มครองรักษาให้มีความสงบสุข เพราะคล้าหรือคลุ้มคือการคุ้มครอง ปกป้อง รักษา และคำว่าคล้าหรือคล้าคลาด คือการคลาดแคล้ว พิษภัยศัตรูทั้งปวง ซึ่งจะนำมาสู่ความสงบสุข ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนั่นเองค่ะ ต้นคล้านะคะจะมีความพิเศษ ตอนกลางวันใบเขาจะแผ่ออกค่ะ เวลาตกกลางคืน ใบเขาจะห่อตัวขึ้น รูปร่างเหมือนคล้ายคนพนมมือนะคะ ในคลิปนี้เสียดายนิดนึงนะคะ ที่ยาย่าไม่ได้ถ่ายรูปตอนกลางคืนไว้ ไว้คลิปต่อไปนะคะ เพราะคล้าที่บ้านมีหลายๆชนิดค่ะ ไว้คลิปต่อไปก็จะถ่ายรูปตอนกลางคืนมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ถึงความพิเศษของต้นคล้าค่ะ